ถ้าแบบไปคุยอะไรเงี้ย ทุกคนจะรู้จักไหมแอป Azar อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวอะไรวะ ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม โฟคุสึครับผม วันนี้ผมก็จะมาแบบว่า มีแอปแอปหนึ่งนะผมที่มันก็ ก็เรียกว่านานแล้วนะ ซึ่งเป็นแอปที่เป็นแบบว่า วันนี้ผมไม่ได้มาดูนั้นนะ ไม่ได้มาดู TikTok อะไรนะผมจะมาแบบว่า ไม่ว่า Azar แบบไปคุยอะไรเงี้ย ทุกคนจะรู้จักไหมแอป Azar อะไรพวกเนี้ยผมก็เคยเล่นไปประมาณหลายวันแล้วมั้ง ซึ่งผมเพิ่งไปโหลดมาเมื่อวานนี้นะผมซึ่งเป็นแอปนี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยผมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยดู เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้เลย โคตรเท่ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่า <laughs> ซึ่งผมโคตรอายเลย เอาไงดี เดี๋ยวผมไปใส่เสื้อ นี้กันดีกว่า จบโอเค กลับมา เป็นไง เสกมาเองครับ มาแบบว่า ชุบโอเค เนี่ยครับผม โอ้โหเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลย เป็นใครบ้าง
ไฮโลเฉ
ไฮโลสึก What
ครับยังมาเนี่ยคืออะไรมันเนี่ยผู้สาวมุกไปผู้สาวคน เอาตา
ว่าไหน ไปคือว่าไปเนี่ย
เดี๋ยวอะไรวะเริ่มแรกก็ผู้สาวข่อยอะไรวะ
มองพูดอะไรนะ
ด่าโดนด่าเฉย เมื่อกี้ What คือไม่มันไม่มีโอกาสได้คุยเลยใช่ไหมไอ้เหี้ย เนี่ยครับผมแอป Azar นะครับผมซึ่งว่าเราต้องไปออกไปคุยกับคนอื่นเขาอ่ะแล้วเมื่อกี้แม่งก็เจอคำด่าอีก เอ้ยแม่งด่ากูมองคุยอะไร ช่างมันเถอะครับผม เดี๋ยวเพิ่มเสียงเลย แล้วปิดอันนี้เป็นปิดไมค์เลย โอเค ปิดไมค์เลยอย่างนี้แหละ มันจะได้แบบว่าไม่ต้องเป็นเสียงสะท้อน ขี้เกียจไปตัดต่อเอา ไม่เจอแต่ผู้ชายวะเหี้ย เป็นใครวะ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ บัตรกูไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ย บัตรเย็นจังวะ เมื่อกี้แม่งปัดกูเฉยเลย สวัสดีครับผม สวัสดีครับแล้วอะไรของมึงเนี่ย What? เฮ้ย ไม่บอกว่า มันไม่มีผู้หญิงอะไรแบบสาวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เต้นดิเต้นดิ เต้นโชว์ดิ บางคนมันก็จะเบื่อเราแล้วก็ปัดเราอ่ะไม่อย่างงี้อะไร แอปดีชิบหาย เนี่ยมันไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่เลย ทุกคนเด็กๆที่อะไรแบบว่าทำอย่างนี้อย่าหาทำเด็ดขาดนะอย่าไปคุยกับคนอื่นเขานะอย่า
เป็นสุข200อ่ะ
What เป็นสู่200เฉยเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมึง ก็อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
เย้กล้องมึงชัดจังวะเย้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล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 
กูบอกฮัลโหลฮัลโหลพ่อ
ไอ้เหี้ยนี่แหละมึงเกมแอปโคตรดีเหี้ย เดี๋ยวถ้ามึงดูคลิปนี้แม่งไอสัตว์เอ้ย ฮัลโหลเฉยเลย แม่งโดนด่าไอ้เหี้ยเอ้ย โหเดี๋ยวผมลองไปดูแบบว่าแอปไปพวกอย่างนี้ดีกว่าAzar อย่างเงี้ย อย่าเรียก EP 2ค่อยรู้กัน โอ้มันเล่นเป็นปี4 เดือนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นช่องคนดังๆเหรอแล้ว Azar อะไรเงี้ยแม่ง ดู นี่แหละคนแม่งเล่น Azar ก็มันไม่มีอะไรมากแล้วผมอยากให้ผมทำ EP 2ก็คอมเมนต์กันมาได้แม่งโดนด่ามา2 คนละ ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะอย่าแบบว่าพวกเด็กๆที่ยัง ไม่นั่นผมก็ยังไม่ถึงเหมือนกันแต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนนะการที่จะแรปเล่น Azar เนี้ยอย่าเล่นเลย คือถ้าผู้ปกครองคนไหนอ่ะ คือให้พาผู้ปกครองมาด้วยนะผมถ้าจะเล่นแอป Azar เงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบางทีก็จะหลอกตังเราหรือว่า จะมาแบบว่า ไม่แน่มันก็จะไม่ดีไม่ร้ายเรามันอาจจะถามอะไรเรา ถ้าเราไม่รู้เรื่องเลย เราก็จะโดนโกงไม่ก็โดนทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าเล่นแอปนี้ครับผม ซึ่งว่า Azar ผมจะทำต่ออีกไหมผมก็ไม่ทำครับ ขอรอแบบว่าเอาสัก10,000 sub อ่ะ10,000 sub 1,000 sub 1,000 sub 5,000 sub แหละเดี๋ยวจะมาเล่นแอปนี้อีกครั้งหนึ่งรอให้ตัวเองดังๆก่อนเพราะคนบางทีก็ไม่รู้จักผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อมุ่งหน้าสู่1 ล้าน Subscriber หยอกหยอก1,000 Subscriber นะครับผมอีก700 700ประมาณ700เท่าไหร่ไม่รู้อะครับ แต่ว่าผมแนะนำคำเตือนอย่าเล่นแอปนี้มันก็ไม่สนุกอะไรหรอก มันก็เป็นแอปเก่า ที่เอาไว้นั่นก็เฉยๆเอาไว้คุยกับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก